อ่าสวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภูสุคนพอกันกับพ่อหวัน tks พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อหวันมาเฮือนน้องสาวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ามา เพิ่นหาให้มาเฮ็ดก่อไอ้ คอกคอกไอ้ คอกเต่าพี่น้องเอ้ย พ่อหวันก็มากับน้องชาย นี่ คอกเต่าพี่น้องนี่เต่าเพิ่น นี่ อันนี้ไก่ป่าพี่น้อง โอ้ไก่ต่อ นี่เต่าพี่น้องเต่าในนี่ นี่ เต่ามีสี่หาตัวดอกสองสี่ห้าหก นี่ นี่ เต่าพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงเต่า จะให้พรมาเฮ็ดคอกให้ เนาะ ไปเบิ่งก่อน นี่ มากะเซ็ง ล่างเบียร์ก็หลายเพิ่นเพิ่นเพิ่นเปิดร้านค้าเด้ เอาน้ำใส่พอดีใส่อ่ะเซ็งสบายดีพี่น้องก่อน
สวัสดีพี่น้อง
เออนี่พี่น้อง เฮ็ดอยู่หม่องนี้พี่น้องนะ แท่ง เพิ่นซื้อดินออดอิฐอิฐบล็อกมาให้ล่ะ นี่พี่น้อง นี่เพราะกสิกอนี่ให้เพิ่น สิเอาเตามาปล่อยเลี้ยงอยู่นี่ นี่ ฮะ ให้น้องชายเพิ่น สมปูนให้ พ่อก็ได้เชิงจะฟาร์มมันเละได้เลยเออ
ก็บอก
พ่อก่อนพ่อก่อน ไปออกก่อนมันสิยากเลย อืมโหดอกไม้แล้วฟ้าแล้วปลูกผักพี่น้องผักเรา
สร้างสร้างให้คน
อืม โอ้ยตาย เพื่อนมันก็มีต้นไม้งามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ หันขาก็อยู่พุ่นน่ะ อืม นี่เพื่อน เพราะว่า กินน้ำเย็นก่อน ไปใช้ได้ไหมขา ไม่ขาไปใช้ไม่ขา <laughs> โอ้อเล็กมานอนเฉยอยู่อ่ะสบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีพี่น้อง
เออนอนขายเครื่องซอยป่ามงบ่เอาป่ามง
สบายดี
เออมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ให้ให้อายเฮ็ดหยังให้
เห็ดก็อ่างเหยียบปลาฟ้า
เลี้ยงปลาฟ้าก็เลี้ยงเต่า
เหยียบปลาฟ้าเหยียบเตา
อ๋อเพิ่นซื้อปลาฟ้าน่ะตะภาพพี่น้องเอ้ยเลี้ยงปลาฟ้าเลี้ยงเต่า เออ มันได้มาแล้วก็เลยให้ เพิ่นบ่ให้เพิ่นนั่นน่ะเพราะวันพอเฮ็ดไหลอยู่ โอ้เพิ่นจะเอาปลาฟ้ามาเลี้ยงนำ
แม่นเด้ปลาฟ้าขังอยู่
ฮะ
เด้ปลาฟ้า
โอ้เต่าโอ้
ปลาฟ้า
หักบ่ได้ใส่น้ำหลายติ
บ่
เออ
ซักล่าเอ้ย
ทางดาไปนอก
ไปใส่ไปเนาะ
ไปนอกเลย
ไปใส่กระเป๋า
โอเคแล้วขอจัดการเพิ่นว่าเอาสี่ก้อนขึ้น เพราะว่าก็พอให้ไหลแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นว่าเอาสี่ก้อนพอดีสี่ก้อน อืม สมปูนกันไปเลย อืม โอ้ยให้มันอมน้ำก่อนติสิ
อเล็กเอ้ยเขาซื้อเครื่องเอิ้นเด้อ
ให้มันอมน้ำให้มันอมน้ำให้มันอมน้ำก่อน
เดี๋ยวที่ไหนไป
อืม
ตามไป
คักเว้ย ก็เช็ดแบบนี้แท่งแบบนี้แหละแท่งใส่น้ำพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสูงเลยเสาเทเองตอนนี้ โอ้ข้อยสิซื้อเสาสำเร็จรูปมาใส่เอา ไปเริ่มกันเลยบัดนี้พี่น้อง
ใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ สิโบกเลยบ่
โอ้ย ข้อยบอกว่าเป็นครับ
ฮะ
บอกว่าเป็น
เราสิสิโบกเลย
โบกก็ไม่แห้งแล้ว
ฮะ
แห้งหมดแล้ว มาเอาเนยเลย เอาเนยสบายดี
สบายดีพี่น้องมากินตำโอ้ยโมเมนกินบักม่วงพี่น้อง
ตัวม่วง
ม่วงคือแสบพี่น้องเอ้ยแสบเนี่ย
กำลังใจเพิ่นว่า
หนาใครเลยพี่น้องเอ้ย ว่าหนาเด้อพี่น้องเด้ออย่าตื่นหนาเด้อ
กำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้อายพี่น้องเอ้ย
มะนาว
ก็
ผมว่าใส่น้องตัวนี้ครับ
โอ้ยแสบอีนี้พี่น้องเอ้ยตอนปลาแดกดิ โอ้ยตอนปลาแดก แซ่บแซ่บ อีปลาแดกแกงเฮือนเอ้ยตอนอ้อยปกงา อืม
อืม
เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยนะ พอกันซีก่อน พอแล้วสองสามหมื่น จังสีได้โบกพี่น้องนะ มันบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยอืมนะ ตัวจะเลี้ยงปลาดุกไว้ครับ เหลือสองก่อนนะ เรียบร้อยพอดี พักเที่ยงกินข้าวพี่น้องเอ้ยแล้วพอดีมากินข้าวเที่ยง แต่ยังกินแต่หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
กลางดี
ตอนสักลาสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เออ นะครับเขาพี่น้องเอ้ย ปลาดิออมปลาดุก
หน้าผากเขาเกียร์มันเกียร์
ปนปลายังนี่นะ
ไป
ปนปลายัง
โอเค
ปนปลาเครื่องพี่น้องเอ้ย เนี่ย นี่ ลวกเห็ด แล้วก็สมพักกุมพี่น้องนี่สมพักกุม เนี่ยสมพักกุมแล้วก็ยอดไข่ ยอดไข่พี่น้อง
อ่ะตัวนี้
โอเค อาหารเที่ยงพี่น้อง มาเลยพี่น้องนะแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
เออถ้าตัวนี้
เออข้าวเที่ยง
ตัวนึงหลังตัวคอ
พี่น้องมากินข้าวแล้วกันพี่น้องเลย
พี่น้องเด้อ
เออ ซีไอ้น้องพี่น้องเนี่ย
พี่ไอ้น้องพี่น้อง
ซีไอ้น้อง กับร้านเนี่ย
เอาทีละ
คนปลา
เอาข้าวหา
ก็มากอก
หนึ่งเฮ็ดบดพี่น้อง หนึ่งเฮ็ดบด
สมพระคุม
สมน้ำปรุงมันจะชุ่มน้ำมัน
เออปลาเฮ็ดเองวะเนี่ย
คือเหรอ
คือ
อืมหลอกไข่เคยเห็นบ่หลอกไข่
อืมไปแล้ว
หลอกไข่หลอกไข่
แซ่บแซ่บ
พูดมาแล้วนี่แม่โควิดใหญ่มากเลย
ลอกไข่ไม่ลบพอดีพี่น้อง มาพี่น้องกินใจร่วมกัน โอเคพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบใจทุกแหลกทุกเม่นคลิปหน้าเจอกันพี่น้องบ๊ายบาย ขอบใจหลาย